ไปหาเลาะกันราชบุรีแบบ camping อุ้ยยังกับโรงแรมที่อยู่ในเต็นท์เลย
Guys, look at me.
โอ้
Oh.
อี
โอ้มาแล้วครับ
โอ้โห
เบี้ยวไปเบี้ยวมา
ทำไมเรือเบี้ยว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาเลาะกันไปแบบ camping ข้างหน้าเราใกล้ถึงแล้ว เดินทาง โอ้ my god โอ้อุ้ยโอ้ยโอ้ยกูอยู่ดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ยมันไม่หลุมขนาดนี้ มาถึงแล้วนะครับที่ เรามาสไตล์ camping แล้วก็เดี๋ยวว่าตกเย็นเราก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวว่าไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปสำรวจก่อนว่าในแคมป์นี้มันมีอะไรบ้าง
นี่ โซนตรงกลางนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นที่นั่งเหมือนมีกาน้ำร้อนให้มีพัดลมไมโครเวฟตู้เย็นให้เราได้ใช้นะก็จะมีห้องน้ำทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นฝั่งของผู้หญิงของผู้ชายนะครับ ไปดูห้องน้ำกัน นี่เป็นมาละ ที่โถฉี่แล้วก็เป็นชักโครกนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ อีกด้านนะ อีกด้านมันก็จะเป็นโซนอาบน้ำนี่ก็จะแบบ outdoor หน่อยๆที่วางแบ่งส่วนแห้งส่วนเปียก
มีหมาน้อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์กัน เราจองเต็นท์กันแบบ6เต็นท์เลยนะครับใน เฮ้ยกว้างมาก อุ้ยยังกับโรงแรมที่อยู่ในเต็นท์เลย มีผ้าเช็ดตัวให้มีผ้าห่มเป็นพัดลมแอร์ น่ารักมากมีโต๊ะแบบ คล้ายๆ camping น่ารักน่ารักอ่ะเสริมทับด้วยพัดลมแบบมีความเก๋ๆคลาสสิกมีเบาะรองนั่งให้2อันจะนั่งเตียงก็ได้จะนั่งพื้นก็ได้ก็ กว้างขวางนะครับเฮ้ยดูมีโคมไฟให้ด้วย2ฝั่ง เป็น camping ปิ้ง camping ปิ้งยู ไว้ นี่เป็นส่วนของ camping นะครับดูเป็นเตา camping ก็มีเป็นที่ล้างมือแล้วก็มีเตานี่ก็มีแบบไฟกองก่อกองไฟ นี่ ที่พักของเรานะครับหนึ่ง เฮ้ยดูดีดูเลิศ เราจะจอง camping ก็ได้นะครับเขาก็จะมีอาหารมาให้ดูสิ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยมีหอยมีแซลมอน มีปลาหมึกนะครับมีไก่ แล้วก็เป็นบาร์บีคิวผักต่างๆหมูเห็ดเป็ดไก่นะ นี่ น่ากิน
นี่เด็กๆของเราก็เอาจักรยานมาปั่นนี่ไปเป็นแก๊งเลยนะครับ อ๋อ
นี่มีที่เด้งดึงด้วยเด้งดึง เข้าไปกระโดดเลย หนึ่ง
ศรีลังกา
ไม่กล้าทำให้มันไม่เด้งแรงอ่ะกลัวมันคอหัก นี่เด้อลูบี้
ลูไคบี้
ลูไคบี้ลูตากองบี้ตากองบี้ตากองบี้ <laughs> นอกจากมีคาเฟ่แล้วเรามีอะไรอีก มีจักรยาน แคมป์นี้ก็สามารถหยิบจักรยานไปปั่นจะเดินรอบแคมป์ปั่นรอบแคมป์ดูก็ได้ธรรมชาติสวย
ไปแล้ว
เริ่มจุดเตาแล้ว นี่มันซี่โครง อันนี้เป็น ส่วนตัวมาแล้วเป็นเนื้อย่างต่างๆ นี่ มีเนยทำแบบสเต็กยั่วๆกรุบๆ
โอ้ยไฟลุกไฟลุก โอ้ยจำปีเลยอ่ะ
ออก กุ้งเผาเวอร์
กุ้งเผา นี่เหมือนมาอยุธยาเลย
เออน้องราชบุรีหรืออยุธยา snack ต่างๆ ในการปาร์ตี้รอบกองไฟของเรา
Oh, come on.
นี่หั่นวากิวเวอร์
ไปปั่นจักรยานกับเรานะ
อ่ะ ยั่วมาก นุ่ม
โอ้เข้าไปเลยเนาะ Okay, guys, look at me.
โอ้ อ๋อย่างมาแล้วก็วางบน
ดึงไม้ออก
ไหนเป็นยังไง ข้างในมีไส้อะไรบ้าง
มีมัชเมลโล่กับช็อกโกแลต
มัชเมลโล่กับช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
ได้
นี่งำ อร่อยไปเหมือนอร่อย เหมือนอร่อย งำ ตอนนี้เราก็ปาร์ตี้กันกินจนอิ่มแล้วนะครับเราก็เลยอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย เรากำลังเดินทาง ปั่นจักรยานไปดู ดาว เพราะว่าอยู่ที่นี่ฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็แบบท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลเราจะไปดูดาวกัน ทุกคนดาวสวยมากไม่รู้ว่า อยู่ในเมืองจะเห็นแบบนี้หรือเปล่า มี88 ล้านดวง ให้เราได้ดูถ่ายวิดีโอไม่ได้มันมืดตื้อ Morning เช้าวันที่2ของเรานะครับ ตอนนี้9โมงกว่าๆนิดๆเดี๋ยวเราไปทานอาหารก่อนนะครับ ว่าเขาเตรียมเบรคฟาสต์อะไรให้เรา รับประทานบ้าง เด้อซาลาเปาด้วยนะครับซาลาเปาไส้กรอก ข้าวต้ม พอเรากินอ่ะข้าวต้มเรียบร้อยแล้วเราก็แจกขนมปังปิ้งปิ้งเสร็จเราก็ราดนมข้นแล้วก็โรยด้วย ผงของไมโล <laughs> น่ากินหวานหอมเลย ไปต่อ activity ตอนกลางวันกันเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะไปไหนกันบ้างอ่ะ มาแล้วเด็กๆอิ่มไหมเมื่อคืนนี้อิ่มเปล่าอิ่มหรือเปล่าเราอะฮะ เฮ้ยน่ารักจังตอนนี้เราก็มาเก็บภาพนะครับบรรยากาศป่าไม้นะครับในช่วงเช้าๆนะครับนี่ ทุกคนก็กำลังถ่ายรูปเก็บภาพกัน เรามาอยู่กันที่โมไอคอฟฟี่นะครับเป็นร้านกาแฟ อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราสวยงามว่า ได้กาแฟเรียบร้อยเราก็มาถ่ายรูปกันในนี้มีพื้นที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะตอนนี้เราก็จะถ่ายสวนฮี ตอนนี้เรามาถึงบ้านหอมเทียนนะครับ สวนผึ้งโอ้คนละ60 บาทได้เทียนหอมด้วยอ๋อมีสีเขียวกับสีชมพู อ๋อสีเหลืองสีม่วงด้วย คือข้างในสวยมากนะเป็นแบบ มีความเป็นโอท็อปแล้วก็แบบโบราณโบราณมีข้าวของแบบเหมือนกับทำเองนะเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยว ผมว่าน่ารักมากถ้าใครมาที่ลาดลีเราก็ต้องมาแวะที่นี่นะวันนี้คนเยอะมากด้วย ที่นี่มีทำเทียนหอมด้วยนะครับข้างหลังเลยให้น้องๆกำลังทำเดี๋ยวเราไปดูน้องๆทำกันทำอะไรกันครับพอดีอุ้ยเป็นแกะเหรออุ้ยเรามาทำเทียนกันนะครับรูปแกะน่ารักไหม พอดีอุ้ยสีเดียวกับเสื้อด้วยเคทำเทียนแล้ว โอ้ อ๋อแล้วก็ใส่น้ำแข็งต่อด้วยนะ มันจะแบบแข็งโดยน้ำแข็งเหรอครับ เว้ยแล้วมันก็จะทันทีเลยเหรอครับได้เลยเหรอครับ โอ้ โห Amazing โอ้ยดูสิมีอะไรมีแกะแล้วก็มีเทียนด้วย อ๋อเทียนปะการังด้านบนก็เหมือนจะมีอะไรอีกนะครับ โอ้โหมียิงปืนด้วย พอดีโชว์ เอาใหม่เอาใหม่ ในนี้จะเหมือนจะมีร้านอาหารด้วยนะครับ อุ้ยร้านใหญ่มาก อุ้ยสวยเลย โอ้ยนี่ก็มีสะพานให้ถ่ายรูปออกไปแบบชมธรรมชาติด้วย เดี๋ยวเราไปทานอาหารมื้อกลางวันกันต่อ ชอบมากเลยอ่ะ รู้สึกว่า 60 บาทนี่คุ้มมาก เพราะมุมถ่ายรูปมี 8 ล้านมุม ตอนนี้เราก็มาหม่ำอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปที่ Scenery Farm นะครับ
เทนเนอร์เอาหน้ายื่นมาข้างหน้า
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแกะกันนะครับ ข้างในมันจะอาจจะมีสัตว์ให้เราไปเดินถ่ายรูปเล่นต่างๆ นี่ไงมีคูปองผู้ใหญ่100เนาะเด็ก 60 บาทนะครับ
18บวก19ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสาวน้อยชัดเจนเลยค่ะ ใช่เปล่าลูลู
โอ
ใช่เปล่าใช่นะ โอเค
้
ชัดเจนนะลูลูคำตอบทั้งหมดคือ 37ครับผมถูกต้องแล้วครับ
เย้ ว้าว ไปแล้วพอดี โอ้ บัตรตอนที่เราซื้อเข้ามาเราก็เอามาแลกกับหญ้านะคะเอาเดี๋ยวจะไปให้แกะ แกะหรือแพะปะ ครับ ครับได้เลย กินกินกิน ยาวยาว
นั่นแหละยกสูงๆหน่อยปล่อยมาทีละอัน ดึงหล่นเลย ไอตัวนี้ผอมยังทำแบบนี้เออแล้วหันหน้ามองมอง เอาตัวนี้
โอ้ โอ้ โอ้
อะไรอ่ะห้ามเสียหน้าอย่าแพ้เด็ก
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
สู้เจเจไม่ได้เลย
เออ
ไอติมทำจากอะไร
ไอติมอะไรนมแพะเหรอ
นมแกะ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 
ไอติมเนี้ยไอติมนมแกะนะแบบ ของฟาร์มเลยตัวเมื่อกี้เลยที่ให้อาหารเลยตัวเมื่อกี้เลย เรามากันอีกที่หนึ่งแล้วครับเราจะมาทำกิจกรรมพายเรือคายักกันนะครับเราอยู่กันที่ทัศนาคายัก แต่งตัว ไปล่องแก่ง
ท่านี้ แล้วก็มาท่านี้
อ๋อ ดูนี่สิ เรากำลังจะล่องแก่งกันนะทุกคนดู น่าสนุกจังเลย ตอนนี้น้องๆกำลังจะนั่งเรือลงสู่แม่น้ำลำธาร โอ้ มาแล้ว โอ้มาแล้วครับ ลงมาแล้วนะครับเรากำลังเดินทางไปข้างหน้าไปกับเรือคายัก มองไปข้างหน้า โอ้โห
เบี้ยวไปเบี้ยวมา
ทำไมเรือเบี้ยว โอ้โหโอ้โหชนหินแล้วครับ
ไปเป็นยังไงบ้างครับ กล้ามขึ้นหรือยังครับ
Oh, you're so funny.
ตอนนี้เขาให้หยุดพักครึ่งทางครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับน้ำเย็นสดชื่น
ดูสภาพทุกคนนะครับตอนนี้ โอ้โหดูสภาพทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังเอาน้ำออกจากเรือต่างๆ
เจครับ รู้สึกไงบ้างครับ
สนุกครับ
ครับ
นี่เขาก็จะมีคนแบบกางเต็นท์อยู่ริม นี่อยู่กับริมแม่น้ำของเราเป็นไงบ้างครับ <laughs> ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะครับ สนุกสุดพลังครับแล้วก็พลังหมดไปด้วยครับ กี่โลนะครับนี่ทั้งหมดนะ6 กิโล พายเรือมา6 กิโล6 กิโล6 กิโล สนุกมากนะครับใครมาก็มาแวะใครมาลาดลีก็ต้องมาแวะแบบทัศนาคายักน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึกมาได้มาได้ นี่คือสภาพของคนที่เพิ่งขึ้นนะครับโอ้ โอ้
ขึ้นไป
โอ้รถมารับแบบเท่มากครับ ออกเดินทางกลับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับเราเดี๋ยวกลับไปปาร์ตี้กันต่อนะครับที่แคมป์ของเรา ตัวนี้ดุไหมไม่ดุเนาะ
ไม่ดู
เออไม่ดุเลย ทำไมทำหน้าโง่จังครับ สวัสดีครับเช้าวันกลับก็กำลังจะไปกินอาหารเช้านะครับเพราะว่าตอนนี้9 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเขาจะเก็บอาหารเช้านี้จากเราไปนะครับ เรากินข้าวต้มแบบเดิมนะครับนี่ข้าวหน้าหมู ซีเรียลใส่ไมโลด้วย นี่ไง ผมมือบ๊ายบาย <laughs> ระวังไอนะ ไปก่อนนะเจ้าหมาน้อย แล้วก็สิ้นสุดทริปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับใครอยากมาก็มาได้ที่นี่ดีมากนะผมว่าใครมากันไปแบบเป็น Family มันก็จะดีใครอยากมาก็มาได้นะที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เต็นท์ก็สะอาดสะอ้านนี่ผมว่าความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ มาปิ้งย่างบาร์บีคิวกันก็ได้มาสัก3 วันแล้วก็หากิจกรรมทำเหมือนกับที่indymeen พาทุกคนไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ring bell กดเข้าไปกดให้หูดังปึกไปเลยนะครับบ๊ายบาย